การบูชาพ่อแก่ที่ถูกต้องทำยังไง มีหลายคนถามผมมานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนที่ถามมาเนี่ยเป็นคนที่กำลังจะเริ่มบูชาพ่อแก่ หรือว่าเป็นคนที่บูชาพ่อแก่อยู่แล้ว แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นคนที่กำลังเริ่มที่จะบูชามากกว่านะครับผม ซึ่งก่อนที่จะพูดเรื่องนี้นะครับ ผมขอย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายเดือนกันยาที่ผ่านมานี่เองนะครับผม ที่อุทยานพระฤาษีที่ใหญ่ที่สุดในโลกของพระพลทองเนียมนั่นเอง ซึ่งก็ได้มีคนนำพ่อแก่ไปวางทิ้งไว้ในบริเวณอุทยาน หน้าองค์พระฤาษีที่ใหญ่ที่สุดของอุทยานนั่นเองนะครับผมพอเจ้าหน้าที่ของอุทยานเห็นเนี่ยนะครับ ก็ได้เข้าไปสอบถามว่าทำไมถึงเอาพ่อแก่มาวางทิ้งไว้มาวางคืนไว้แบบนี้ เจ้าของของพ่อแก่เนี่ยนะครับ ก็ได้ให้คำตอบว่าบูชาไม่ไหว ดูแลไม่ไหวนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นเหตุผลที่คนที่รักและบูชาพ่อแก่เนี่ยสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งตัวพ่อพลท่านเองเนี่ยนะครับ ก็ได้ออกมาโพสต์เตือนสติสำหรับคนที่บูชาพ่อแก่ หรือว่าคนที่ริเริ่มจะบูชาพ่อแก่นั่นเองนะครับ ว่าเวลาเราศรัทธาอะไรแล้วเนี่ยอย่าศรัทธาแบบหัวเต่า เข้าเข้าออกออกพุบพุบโผโผเดี๋ยวศรัทธาเดี๋ยวไม่ศรัทธา ใครว่าที่ไหนดีก็เฮไปที่นั่น แบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับผม ซึ่งถามว่าวิธีการบูชาพ่อแก่เนี่ยมันยากมากมายขนาดนั้นเลยเหรอ ผมขอบอกเลยนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผม วันนี้ผมมีเคล็ดลับจะมาบอกให้ฟังครับ วิธีบูชาพ่อแก่ที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ เอาตั้งแต่แรกเลยนะครับผม ก็คือตั้งแต่ที่เราได้รับพ่อแก่มาเนี่ย ให้เรานำเข้ามาในบ้านวันไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวกเลย แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด ผมย้ำนะครับว่าจะให้ดีที่สุด ให้เน้นเป็นวันพฤหัสบดี เพราะว่าถือว่าเป็นวันครูนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง ในบริเวณที่พักหรือว่าบริเวณบ้านของเรานั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเป็นการบอกกล่าวต่อเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขออัญเชิญองค์พ่อแก่ที่เราจะนำมาบูชาเข้ามาในบ้านนั่นเอง ส่วนสถานที่ที่เราจะตั้งพ่อแก่เนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งรวมกับหิ้งพระหรือว่าโต๊ะหมู่บูชาก็ได้ แต่ว่าเราไม่ควรตั้งอยู่สูงกว่าพระนะครับผม หรือว่าถ้าหากเราจะไม่ตั้งรวมกับโต๊ะหมู่บูชาหรือว่าหิ้งพระเนี่ย เราสามารถแยกออกมาตั้งข้างนอกก็ได้นะครับ แต่ว่าที่ที่เราจะตั้งเนี่ยห้ามตั้งที่ผนังที่ติดกับห้องน้ำนั่นเองนะครับ ส่วนการบูชาพ่อแก่เนี่ยนะครับ เราจะจุดธูปเก้าดอกเพื่อเป็นการบูชาองค์พ่อแก่นะครับผม และคาถาที่เราจะใช้สวดนั้นนะครับ มีหลายคาถามากๆ เพื่อนๆก็จะต้องดูเอานะครับ ว่าเราบูชาพ่อแก่องค์ไหน หรือว่าเราสะดวกใช้คาถาอะไร ก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนของที่เราจะมาใช้บูชาเนี่ยนะครับ ก็ได้แก่ พวงมาลัยหนึ่งพวง หรือว่าดอกไม้หนึ่งกำ หมากพลูห้าคำ บุหรี่ห้ามวน กล้วยหนึ่งหวี มะพร้าวอ่อนที่เฉาะปากแล้วหนึ่งลูก น้ำหวานหรือน้ำเปล่า และส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกถวายของทั้งหมดนี้นะครับ ก็สามารถบูชาพ่อแก่ได้ด้วยน้ำเปล่าสะอาดสะอาดสักหนึ่งแก้วนะครับผม แล้วคอยเปลี่ยนตามเวลาที่เหมาะสมนั่นเอง และการสวดมนต์บูชาพ่อแก่เนี่ยนะครับ สามารถทำได้ตลอดตามที่ท่านสะดวกและต้องการได้เลยนะครับผม และถ้าถามว่าผมทำทุกอย่างทั้งหมดนี่ไหม ผมก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าผมทำบ้างครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำตลอด เพราะว่าผมมีเคล็ดลับที่ดีกว่านั้นมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือผมศรัทธาด้วยใจนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่สำคัญมากๆ สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ในการที่เราจะบูชาหรือว่าศรัทธาอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อนๆก็ลองคิดดูเอานะครับว่าตัวเพื่อนๆเองเนี่ยจะศรัทธาด้วยหัวใจหรือศรัทธาแบบหัวเต่า ลองคิดดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แล้วก็คลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ และถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็อย่างที่ผมว่าไว้แหละครับ ทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องเก่งแล้วเฮงด้วย สำหรับวันนี้ mo mutelu ช่องครูครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับ